เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนตอนนี้นะพี่กูได้ข่าวมาว่าปีศาจ Six Seven อ่ะมันออกอาละวาดนะปีศาจ
เออ
Six Seven ที่เราเห็นนะคะก็คือปีศาจที่มันเป็น Six Seven Six Seven อ่ะหรือว่าปีศาจ
อืม
brainrot 67 นะ
เออ
หุยแต่ว่าตอนนี้นะเขาบอกว่ามันอาละวาดเราก็เลยจะมาบินโดรนตรงท่าเรือนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะก่อนจะไปดูนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็
เออ
subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ถ้ากดแล้วไปดูกันเลย โอเคตอนนี้โดรนขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ตรงท่าเรือนะ
เออ
เฮ้ยพี่กุ๊กไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงท่าเรือนี่นะไอ้ Six Seven มันจะโผล่มาไหมเขาว่ามันเป็นปีศาจตัวอักษรนะทุกคน
เออ เฮ้ย
คือเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นมันมีปีศาจตัวอักษรด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิ
แต่ว่าตรงท่าเรือตรงนี้แหละที่เขาบอกว่ามันมีอ่ะ
เออ
หุยเรือก็สัญจรไปมาตรงนี้นะคะเป็นช่องแคบนะคะ
อืม
เสียงมันจะดังๆนิดนึงนะทุกคนเพราะมันเป็นตรงท่าเรือนะ
อ๋อ
เฮ้ยแต่ว่าปีศาจ Six Seven ที่พี่กุ๊กกุ๊กเคยบินโดรนเนี่ย
เออ
มันจะเป็นปีศาจตัวเด็กฝรั่งตัวดำนะที่มันร้อง
เออ
six seven six seven
อืม
แต่ไอเนี่ยคือตัวที่มันอัปเกรดมาเอามาดูกัน
เฮ้ย
ไปต่อ เฮ้ยตรงนี้เหรอ เฮ้ยเราจะเจอมันไหมในวันนี้ว้าย
เฮ้ย
ทุกคนดูตรงนั้นดิ
อะไรอ่ะ
มันเดินออกมาปีศาจ Six Seven จริงด้วย
เฮ้ย
ตัว 67
เฮ้ย
ว้ายมันทำร้ายเรือ
เฮ้ย
ทุกคนดูดิมันตีเรือดังป้อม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 เลยอะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นปีศาจที่หัวร้อนฉุนเฉียวขี้โวยวายเหมือนกันนะคะ
เออ
ทุกคน มันกำลังเดินมาตรงคอสะพานแล้วทุกคน
อืม
เฮ้ยมันเดินมาตรงสะพานแล้ว เฮ้ยมันคงไม่เห็นโดรนเราหรอกนะ
เออ
เฮ้ยมันจะทำอะไรอะมันเหมือนไม่ชอบเรือเหรอ
เฮ้ย
เอ้ามันเข้าไปในบ้านหลังนั้นแล้วทุกคน
เออ
บ้านหลังสีอันเล็กๆตรงเนี้ย
เออ
เฮ้ยมันเป็นบ้านมันเหรอ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงเรือไหม
เออ
เฮ้ยเหมือนมีเสียงเรือเดี๋ยวเราลองไปดูมุมตรงนี้ก่อนโอ้มีเรือกำลังจะข้ามฟาก
อืม เฮ้ย
เนี่ยสะพานเขาก็จะเปิดมาอย่างนี้นะคะแล้วเรือก็จะมุดใต้ท้องนะคะแล้วก็จะมีเสียงแปรนแปรนเป็นเสียงสัญลักษณ์ของเรือนะคะ
เออ อืม เออ
ไม่ใช่เสียงช้างนะทุกคนนะเป็นเสียงแปรนแปรนอย่างนี้เสียงเหมือนช้างมากเลยแต่ว่าไอ้ปีศาจ
เออ
brainrot มันจะแอบอยู่ตรงนี้นี่ไงเรือใหญ่แบบนี้เรือใหญ่ประมาณแบบว่า อยู่ได้พันๆคนน่ะโอ้โหเยอะมากๆเลยดูสิ
โอ้ เออ
หุยตอนนี้เรือนะคะกำลังข้ามรอข้ามฟากกันนะคะ
เออ
มีทั้งเรือย่อยเรือกลางแล้วก็เรือเล็กนะคะ
เออ
อุ้ยดูดิอุ้ยเรือหรูมากทุกคนคือเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นเรือที่หรูหราหมาเห่าขนาดนี้เลยอะ
อืม เออ
ถ้าหมาเห็นนี่หมายังเห่าเลยนะ
เฮ้ย
เอ๊ะแต่ว่าไอปีศาจ brainrot มันมาทำอะไรตรงที่ท่าเรือแสดงว่ามันต้องมีจุดประสงค์
นั่นน่ะสิ
ทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อเฮ้ยนอกจากตรงนี้มีท่าเรือแล้วนะคะมันก็จะมีตรงรางรถไฟด้วย
เออ
อุ้ยมีทั้งรางรถไฟแล้วก็มีทั้งท่าเรือนะ
อืม
โอ้โห เฮ้ยทุกคนเสียงแตรรถไหนอะ
เฮ้ย
หรือว่าตรงที่จอดรถเฮ้ยเราไปดูกันดีกว่าไป เฮ้ย ทุกคน Six Seven มันอยู่กลางถนน
เออ
เฮ้ย ไปบังรถว้าย มันทำรถปิวเลยทุกคนมันโคตรโหดมากไอ้ปีศาจ
เออ
Six Seven เนี่ย นอกจากมันจะทำร้ายเรือมันก็ทำลายรถด้วยแต่พลังของมันทำร้ายเรือใหญ่แบบนั้นไม่ไหวนะคะมันก็เลยจะทำร้ายรถนะ
เออ น่าสิ
เฮ้ยดูดิตัวสีฟ้าๆแบบนี้นะคือมันค่อนข้างที่จะแบบ เฮ้ยคนเดินมาใส่ชุดสีฟ้าอย่าบอกนะมันจะทำร้าย
อืม เออ
คนคนนั้นตุยเย่มารุเก้ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วมีคนข้างหลังใส่ชุดสีดำสองคนปั้ม
เออ
เฮ้ยมันต่อยคน
เออ
ทุกคนไอ้ปีศาจ Six Seven โคตรโหดเลยเลือดกระจุยกระจายแบบนี้เฮ้ย
อืม
มัน up level ของความ dark อะ
เออ
Oh no ไม่เซ็ง เฮ้ยทุกคนพี่กุ๊กกุ๊กว่ามันแปลกมากเลยนะคะการที่มันทำแบบเนี้ยพี่กุ๊กจะไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวเราเก็บภาพมันไว้ก่อนนะทุกคนนะโอเคภาพที่เราได้ว้าว
เออ อืม
ตรงนี้มันเป็นตรงที่แบบท่าเรือนะคะ
เออ
เราเจอคนที่แบบขีดมา4คนแล้วนะ
โห
3หรือ 4แล้วก็รถอีก1 คันนะคะแล้วเรืออีกนะโอ้โหนี่เดี๋ยวเราเก็บภาพมันโหดเกินนะคะไม่ใช่โหดธรรมดามันโหดเกิน
อืม โอ้ โหด อืม เออ
เห็นนะ โหนี่เป็นซากเรือที่มันทำลายมานะพังจนแบบว่าต้องเอาไปซ่อมมาทุกคน
เออ
โอ้ โหทุกคน เรือสีแดงเรือเลือด
เออ
เรือเลือดก็มี
อืม
เฮ้ยไม่ได้การละมีทั้งเลือดมีทั้งเรือมีทั้งรถพังแล้วก็มีทั้งคนตุยเย่
เออ
เอาแต่ตอนนี้มันหายตัวไปแล้วทุกคน เฮ้ยหรือว่ามันรู้ว่าเราแอบบินโดรนสังเกตการ
อืม
ไม่แน่ไม่แน่มาดูกันต่อ ทุกคนแน่จริงนะมันต้องออกมานะแต่ตอนนี้มันไม่แน่จริงนะคะมันไม่กล้าให้พี่กุ๊กเก็บภาพโดรนของว้ายมันกระโดดข้ามเรือ
อืม เฮ้ย
ทุบเรือ
อืม
ว้าย ว้ายน็อตเรือกระเด็น Oh no ปีศาจ67โคตรโหด
อืม เฮ้ย